จ่ายผิดพลาดหลายครั้งแล้วนะครับ turnover ของทางฝั่งกาญจนบุรีโอ้โหโดนวางลงแต้มครับ กาญจนบุรีใน quarter ที่สองครับผ่านมาเหลือหกนาทีกว่าครับ จังหวะรอนิดนึงแล้ว ชูตจังหวะนี้ลงไปครับ ทำได้ดีโดนฉกไปเลย เชียงใหม่สองต่อหนึ่ง สองต่อหนึ่งมาที่เศษเศษขึ้นวางแล้วโอ้โหฟาวลงด้วยครับ แหมทำได้ดีเลยครับ เศษสัมพัตตกุลนะครับ ได้ ลูกโทษอีกหนึ่งลูกด้วยนะครับดูจังหวะขึ้นครับนี่ครับ มี สัมผัสตัวไปนะครับฟาวครับตอนครับตัวหลักของทางฝั่งกาญจนบุรีครับ เสียฟาวไปเยอะแล้วนะครับต้องระวัง เศษ ยิงลูกโทษไม่ลงแต่ว่า rebound ได้แล้วฟาวลงอีกแล้วครับโอ้ ไม่ได้แต้มนพรัตน์สิทธิโชคธนารักษ์ เศษ ไม่ลงครับ rebound ได้ ไม่ได้อีกครับแล้วจังหวะนี้เศษขึ้นคนเดียวโล่งๆไม่เหลือแล้วครับ แปดสิบเก้าเลยครับ สามคะแนนลงไปอีกแล้วโอ้ยเอาครับมีลุ้นแล้วครับ บอล